ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
สวยไหมพี่เฟิร์น
สวยมาก
นี่ขนาดช่วงนี้บ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
แดดแรงมาก
แต่อากาศเย็น
ใช่ คือถ้าอยู่ในที่ร่มนี่เย็นเลยอะ
ใช่ เนี่ยเปิดเพลงคลาสสิกแต่แรกนะ
เออ
ก็สบายไปแล้ว
ฟินแหละ
<laughs> ตรงนี้มัน ค่อนๆมันจะมาอยู่แถวแถววังน้ำเขียวแล้วเนอะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคือ มันก็จะออกแนวว่าอยู่ที่สูง
คือพูดเล่าให้ไลฟ์ฟังหน่อยนะ
ได้
น้องๆคนไหนเจออีหมวกกุมะมงอะเนี่ยพี่เฟิร์นเองเขามาทักได้เลย
เออ เออ
สรุปวันก่อน มีป้ายคนใส่กุมะมงน้องทักพี่เฟิร์นหรือเปล่าคะ
เออ เออ
ไม่ใช่
<laughs>
ใบเก่งใบเก่งบอกใบเก่ง
เออ ใช่ ชอบมาก
อืม
ต้องบอกว่าใส่ทุกงาน
ใช่ ใช่
นะครับ ตอนนี้เราจะไปหาที่เปิดของขวัญ
ใช่ครับ
กันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นั่งในน้ำพุไหมฮะพี่เฟิร์น <laughs> สวยเนาะ
สวยมาก
คือบรรยากาศเมืองนอกสเปงอะดูดิ ลองเนี่ย ยืนกลับไปทางด้านเนี้ย โอ้โหแบบบรรยากาศโคตรเมืองนอกอะพี่เฟิร์น หรือแม้กระทั่งตรงเนี้ยครับ ที่เป็น โซนของเหมือนร้านค้าเนาะ นี่ก็เป็นไอ้นี่ฮะ หานาฬิกาฮะ ขอบคุณครับ ที่ตรงนี้ก็ดีนะพี่เฟิร์น
ดีนะ
ตรงเนี้ย
ร่มร่ม
ร่มดีแล้วก็ ทำให้หน้าพี่เฟิร์นไม่แข็งเป๊กไง
อืมใช่ครับเข้าไม่ได้นี่หว่า แล้วก็นี่เราแอบอยากไปเดินตรงนั้นอะ
ทำไมนะครับ อ่ะอย่าไปเดินตรงนี้ฮะไปครับ ไปหมดฮะถ้าสดชื่นอะไปเลยฮะ
ทำไมผู้หญิงมีหนวดวะ
อ๋อ น่าจะเกิดจากความผิดปกติทางฮอร์โมนนะฮะเป็นพันธุกรรมหรือว่าเป็น
เหรอ
เวรกรรมหรือ <laughs> ดูสิพี่เฟิร์นจะไปไหนเนี่ย มันจะมีที่แบบ ให้ถ่ายไหม เดินไปไหนนี่พี่เฟิร์นรู้ไหมครับ
เดินได้กลิ่นอาหารนะ
อ๋อนี่มาตามกลิ่นนะครับ จัดไปครับ
นี่เขาก็มีรถรางนั่งด้วยไหมเนี่ย
อืม ชื่อเต็มของรถรางคือรถรางสังหรณ์นะครับ
ขายไม่แพง
หอมจังฮะ สนใจไหมครับ นี่เดินไปเดินมายังหาที่เปิดไม่ได้เลย
เปิดอะไรครับ
ที่เปิดขวดมั้งครับ <laughs> ที่เปิดของขวัญครับผม พี่เฟิร์นจะเข้าไปใน hotel ของเขาแล้วนะฮะ
อ๋อวันนี้เขามีบริษัทมาเลี้ยงปีใหม่
อันนี้พี่เฟิร์นพูดกับใคร
อันนี้เป็นโซนห้องพักเขาแล้ว
เออ
ไปดูแหละไปหาที่เปิดตรงนู้นดีกว่า
ย้อนฮะย้อน
วันนี้เรามาอยู่ที่เวโรนาทับลานปาจีนใช่ไหม
ไม่รู้ปราจีนหรือว่า จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ
โคราชเหรอ
โคราชจริงๆนะตรงนี้น่าจะเป็นปราจีนนะ
น่าจะเป็นปาจีนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เรามาพร้อมกับนี่เลย
อือหือ
ถุงสีแดงแรงฤทธิ์มาก
อือหือ
แค่ถุงก็สวยแล้ว
ที่เราต้องบอกก่อนเลยว่าเราตั้งใจมา เที่ยวด้วยนะฮะแล้วเราก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยครับว่า
ใช่ หอบหิ้วสิ่งนี้มาด้วย
ใช่ครับ
นั่นก็คืออะไรนะพี่อิงเล่าก่อน
อ่า
หลายวันก่อนพี่เฟิร์นเนี่ยได้เจอกับแม่ฝน Around the Dale นี่เองเจอหมดเลยแม่ฝนน้องเดลพ่อไดฟ์พี่เฟิร์นเจอ แล้วแม่ฝนเขาก็มีของขวัญมาสวัสดีปีใหม่พี่เฟิร์นล่วงหน้า
อืมอืมถือว่าเป็นของ Merry Christmas เลยแล้วกัน
ก็ ขอบคุณแม่ฝนด้วยนะคะนี่ที่อุตส่าห์คิดถึงพี่เฟิร์นเนาะนี่
อือหือ ว้าวคืออะไรครับ
ก็เลยเอ่ย ตันตรา ว้าว
ก็เรียกตัวอะไรนะขาว
ว้าวช็อกโกแลตนั่นเองเกอเรียน
เกรียน
เป็นช็อกโกแลตกล่องใหญ่มาก
อือหือ
เบลเยียมนะ
เบลเยียมแท้
ของจากเบลเยียมด้วยเป็นเฮเซลนัท
อือหือ
ไส้เฮเซลนัท
เออ
สายชอบมาก
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะฝน
ขอบคุณมากเลยน้องฝน
อือหือ
ช็อกโกแลตกล่องใหญ่มากพี่อิงยังไม่เคยให้ช็อกโกแลตพี่เฟิร์นกล่องใหญ่ขนาดนี้ สวยงามมีโบติดด้วย
ขอหันหน้ามาด้านนี้หน่อยครับยังไม่ได้ดูเลยฮะว่ามันคืออะไร
สวยงามมีโบติด
มันคือช็อกโกแลตเนาะ ว้าว
นี่เล ย
อือหือเป็นช็อกโกแลตนะครับ
ใช่เรามาแกะดีกว่า
อือหือ
กล่องใหญ่มาก รู้ได้ยังไงพี่เฟิร์นชอบกินช็อกโกแลตมาก
อือหือ
ชอบกินเฮลเซลนัทด้วย เปิดกันซิงซิงนะครับ
รับรองได้ว่า
ถูกใจ
ปีใหม่ปีนี้นี่
ฟินเลย
หวานเจี๊ยบแน่นอน
กรี๊ดมาก อุ้ยมันแบ่งหลาย part ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
นี่กุ้งหอยปูปลา
โห
มันมีรูปหอย
เฮ้ยวิจิตรตระการตาว่ะ
หอยหอยละ
พี่ไม่เคยเห็นเลยแบบนี้
มันมีรูปหอยแต่คือเคยเห็นบ่อยแต่ไม่เคยซื้อเลย หอย
อืม
หอยหลายชนิด
อือฮึ
ไอ้นี่เนี่ยม้วนหางสิลูก
อ๋อมะน้ำ
มาน้ำ นี่ก็หอยหอยนี่
อ่า
กินเลยนะ กินเลยนะอยากกินมาก
อ่ะเปิดแล้วก็จะกินเลยครับผม
เอามาน้ำก่อน
อ่ะจัดไปมันมีเป็นไวท์ช็อกโกแลตด้วยเนาะ อ่าฮะ อือหือ
ให้ดูชัดๆมาน้ำ
นี่เลยมะน้ำแท้ๆเลย อือหืออ่า
กินแล้วนะ ข้างในเป็นครีมเฮเซลนัท
เป็นไงครับ อ๋อเหรอ
อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้
และอันนี้เหมือนกันไหมเนี่ย อันนี้ดูนวลๆกว่า ลองกินนะ
อืม
อันนี้รูป หอยเจดีย์
อืม อือหือแกะได้อยู่ใช่ไหม อ๋อ
หอยเจดีย์
อือหือ
กินนะ
โอ้
รสเหมือนกัน
อร่อยเลย
อร่อยเลย
อือหือ
อร่อย
อืม
อร่อยอ่ะ
เป็นพิธีเป็นพิธีพี่อิงจะไปกินมั่งนะฮะขอบคุณจริงๆขอบคุณแม่ฝนมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไง
กินให้หมด ขอบคุณแม่ฝนจริงๆ
ถ้ามีโอกาส
ได้เจอกันอีก
ได้เจอกันอีกเราก็จะขอของกินอีก <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เราก็จะมีอะไรกลับไปให้ทางฝั่งแม่ฝนแล้วก็พ่อไดมั่งนะฮะ
ใช่ อร่อยมากขอบคุณจริงๆถูกใจพี่เฟิร์นพี่อิงด้วย
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ
โอเค
ไปก่อนดีกว่าวันนี้
บ๊ายบาย
เย้
ว้าว อืม
พี่นำเลยพี่อยู่ฝั่ง
ออง
ครับ
พี่ว่าสถานการณ์ในหมู่บ้านเราไม่ดีว่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยพวกป้าป้าลุงลุงแถวแถวท้ายๆซอยอ่ะเขาบอกว่าตรงแถวแถวทุ่งนามีปอบ
อ่าฮะ อ๋อทำไมอ่ะแล้วเขารู้ได้ไง
เขาร้องไห้กันไง
ทำไมอ่ะ
<laughs> แล้วเขาก็ปลอบกัน ไม่เป็นไรนะลูกนะ
อันนั้นปลอบ ไปแล้ว
<laughs> เออนั่นแหละพี่ก็เลยคิดว่าพวกเราต้องระวังหน่อยเอ๊ะแล้วเฟิร์นหายไปไหนเนี่ย
เออพี่เฟิร์นหายไปไหน
เฮ้ยช่วงเนี้ยโอ้ยพูดแล้วขนลุก
ไม่ได้เออ
พูดทั้งพี่เนี่ยตอนนี้ <laughs> ขนลุกเกลียวคืออยากจะบอกว่า เราต้องบอกเฟิร์นนะคือเรื่องนี้สำคัญมากนะ
ให้ระวังตัว ต้องระวังตัวนะ
อบต คือโอ้โหแถวนั้นน่ะเขาประชุมกันมีอะไรบ้างอ่ะ
สปช
กพอ
สรน
ไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
ไปหาเฟิร์นไปบอกเฟิร์นก่อน
ไปดูตรงนี้ก่อน
เนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะ
น่ากลัว
ปอบปอบ เนี่ยงงมากเลยอะ
ครับ
เฟิร์นหายไปไหนก็ไม่รู้
ไปเที่ยวกับเพื่อนหรือเปล่า
คนในหมู่บ้านก็ถามหากันเนี่ยเรื่องปอบมันชักจะไปกันใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ยพูดแล้วขนลุก
แล้วตอนนี้มีใครโดนปอบกินแล้วมั้ง
เขามีแต่เห็นน่ะ เห็นกินตุ๊กแกสดมั่ง
อ๋อ